สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ครับ ช่องที่เจาะลึกเรื่องธุรกิจแบบถึงแก่น วันนี้มีเรื่องใหญ่มากๆ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นมหากาพย์โกงครั้งประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องใหญ่จริง ๆ
เงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท คุณพระหายไปไหนไม่รู้
ผ่านบริษัทผีเป็นพันๆแห่งเลยนะคะ
ครับ และเจ้าแม่วงการอสังหาเวียดนาม เจืองหมีลาน ตอนนี้เอ่อโดนตัดสินประหารชีวิต
โหแรงมากค่ะ
แล้วที่ช็อกกว่านั้น หัวหน้าทีมตรวจสอบของแบงก์ชาติเวียดนามเอง รับสินบนไปเกือบเกือบร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพื่ออะไร ปิดปาก
อือหือ นี่มันไม่ใช่แค่คนโกงคนเดียวแล้วล่ะค่ะ มันคือระบบที่มันพังไปแล้ว
ถูกต้องครับ นี่แหละครับ เรื่องของบันถิ่นพัฒน์หรือ วี ที พี กับธนาคารไซกอนคอมเมอร์เชียลแบงก์หรือ เอส ซี บี ที่เราจะมาขยี้กันวันนี้ เรื่องนี้มันยิ่งกว่าหนังอีกนะครับ ใครชอบเรื่องเข้มๆ จัดๆ แบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม Meridian ไว้เลยนะครับ เอาล่ะ เริ่มที่ตัวแม่เลย เจืองหมีลาน คือจากแม่ค้าขายเครื่องสำอางตามตลาดนะครับ กลายมาเป็นมหาเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ คุม วี ที พี ได้ยังไงเนี่ย
เส้นทางเธอนี่ เอ่อ น่าทึ่งนะคะ แต่เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ
ซับซ้อนยังไงครับ
คือแผนการยึด เอส ซี บี เนี่ยมันเหนือชั้นมาก เธอใช้คนที่เรียกว่านอมินีนะคะ
อ๋อ คนที่ถือหุ้นแทนเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้คนพวกนี้เกือบเกือบเจ็ดสิบ คน ค่อยๆ เข้าไปถือหุ้น เอส ซี บี แบบเงียบๆ จนสุดท้าย วี ที พี คุมหุ้นได้ เอ่อ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เกือบทั้งหมดเลย เรียกว่าสั่งซ้ายหันขวาหันได้เลยสิครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ พอคุมแบงค์ได้ปุ๊บ เธอก็เริ่มแผนต่อไปเลย สร้างสิ่งที่เรียกว่าจักรนผีขึ้นมา
จักรนผี คืออะไรครับ
ก็คือการตั้งบริษัทกระดาษขึ้นมาเป็นพันๆแห่งเลยค่ะ บริษัทที่บักไม่มีการดำเนินงานจริงเป็นแค่ชื่อ เอาไว้กู้เงินอย่างเดียว
พันแห่งเอาไว้กู้เงินจาก เอส ซี บี ที่ตัวเองคุมอยู่เนี่ยนะ
แม่นแล้วค่ะ ตลอด สิบ ปีตั้งแต่ สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เธอสั่งให้ เอส ซี บี ปล่อยกู้ให้บริษัทผีของตัวเองไปกว่า สองพันห้าร้อย ครั้ง
สองพันห้าร้อย ครั้ง ยอดเงินรวมเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทค่ะ คิดเป็นเอ่อ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่อทั้งหมดที่ เอส ซี บี ปล่อยออกไปเลยนะคะ
อะไรนะครับ เก้าสิบสาม ให้บริษัทตัวเองเกือบหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ เงินน่ะอนุมัติออกไปก่อนเลย เอกสารค่อยทำตามมาทีหลัง แบบว่าระบบมันกลวงโบไปหมดแล้ว
โอ้โห นี่มันสุดยอดกลโกงเลยนะครับ แต่มันเป็นไปได้ยังไงอะครับ ที่คนคนเดียวจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้
เนี่ยแหละค่ะประเด็นสำคัญ มันไม่ใช่แค่ฝีมือหรือความโลภของคุณลานคนเดียว แต่มันสะท้อนว่าระบบมันถูกซื้อไปแล้วจริง ๆ ค่ะ
ระบบถูกซื้อ หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงหน่วยงานที่ควรจะตรวจสอบกำกับดูแล กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเสียเอง อย่างกรณีนี้จุดตายเลยก็คือหน่วยงานตรวจสอบของธนาคารกลางเวียดนามหรือ เอส บี วี นะคะ
เอส บี วี โดนด้วยเหรอครับ
โดนเต็มๆค่ะ หัวหน้าทีมตรวจสอบที่ชื่อ โดทิย่านเนี่ยรับสินบนไป ห้าจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ยัดใส่กล่องโฟมมาเลยนะคะ
หา ใส่กล่องโฟม ร้อยเก้าสิบ ล้าน เพื่อให้หลับตาข้างหนึ่งเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อให้มองข้ามความผิดปกติมโหฬารของ เอส ซี บี ไป แล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ ยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่น ๆ อีกเพียบ ทั้งใน เอส บี วี เอง ในสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ก็โดนตัดสินว่ามีความผิดฐานร่วมกันปกปิด
ไม่น่าเชื่อ
ที่จะปวดกว่านั้นคือ มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ เตือนเรื่องความไม่ชอบมาพากลของ เอส ซี บี เนี่ยกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง แต่ถูกผู้บริหารระดับสูงที่รับเงินไปแล้วเอ่อปัดตกไปหมดเลยค่ะ
โห นี่มันคือการทำลายระบบจากภายในเลยนะครับ แสดงว่าอำนาจเงินอำนาจทุนนี่มันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆเหรอครับ
มันก็ชี้ไปทางนั้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสิ่งที่เรียกว่า regulatory capture
Regulatory capture.
ค่ะ คือสภาวะที่หน่วยงานกำกับดูแลแทนที่จะทำหน้าที่เพื่อสาธารณะ กลับถูกครอบงำหรือชี้นำโดยกลุ่มธุรกิจที่ตัวเองต้องกำกับดูแลนั่นแหละค่ะ กรณี วี ที พี เอส ซี บี นี่คือชัดเลย มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิดกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม น่ากลัวมากครับ แต่ในที่สุดฟ้าก็มีตายใช่ไหมครับ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง คุณลานโดนจับ
ใช่ค่ะ พอข่าวออกเท่านั้นแหละ คนก็แตกตื่น แห่ไปถอนเงินจาก เอส ซี บี จนเกิดแบงก์รันครั้งใหญ่เลย
แล้วแบงก์ชาติทำไงครับ
ก็ต้องรีบเข้ามาอุ้มสิคะ อัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบแบบลับๆ ไปกว่า แปดจุดแปด แสนล้านบาท เพื่อไม่ให้ เอส ซี บี ล้ม ไม่งั้นจะกระทบทั้งระบบการเงินเวียดนามเลยค่ะ
แล้วรัฐบาลเวียดนามก็เอาจริง เปิดปฏิบัติการเตาหลอม กวาดล้างคอร์รัปชันครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ดำเนินคดีเร็วมาก เฟสแรกนี่ แปดสิบหก คนโดนไปแล้ว
แล้วก็มาถึงคำตัดสินที่ช็อกโลก เจื้องหมีลานโดนโทษประหารชีวิต ข้อหายักยอกทรัพย์ ส่วนข้อหาฉ้อโกงพันธบัตรก็โดนจำคุกตลอดชีวิตไปอีก
ผู้บริหาร เอส ซี บี คนอื่นๆ ก็โดนคุกตลอดชีวิตกันหลายคนค่ะ
โห โทษประหารนี่มันมันแรงมากนะครับ
แรงจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็มีคำถามตามมานะคะว่า การลงโทษที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ย มันคือการทวงคืนความยุติธรรมจริง ๆ หรือเป็นแค่การเชือดไก่ให้ลิงดูทางการเมืองมากกว่ากัน แล้วมันจะแก้ปัญหาที่รากเหง้าได้จริงหรือเปล่า
แต่ผมว่ามันก็สงสารชัดเจนนะครับว่ายุคที่ใครใหญ่ใครทำผิดแล้วรอดตัว มันอาจจะเอ่อจบลงแล้วหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ กฎใหม่ๆที่ออกมาคุมเข้มขึ้นตรวจสอบมากขึ้น มันจะพอไหม
นั่นสิคะ จะพอหรือเปล่า หรือสุดท้ายก็ติดปัญหาช่องว่างในการบังคับใช้อยู่ดี ถ้าคนคุมกฎยังเปิดช่องให้มีการทุจริตได้ มันก็อาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
แล้วผลกระทบวงกว้างล่ะครับ นอกจากเรื่องความเชื่อมั่นในระบบธนาคารแล้ว
โอ้โห เยอะเลยค่ะ ตลาดหุ้นกู้เวียดนามนี้พังไปเลย เพราะคุณลานไม่ได้โกงแค่แบงก์ เธอยังหลอกขายหุ้นกู้ปลอมๆ ให้นักลงทุนรายย่อยอีกตั้ง สามหมื่นห้าพัน คน เสียหายไปอีกราวๆ สี่จุดแปด หมื่นล้านบาท
โอ้โดนกันทั่วหน้าเลย
ใช่ค่ะ ความเชื่อมั่นนักลงทุนรายย่อยนี่คือหมดเลย แล้วยังลามไปภาคอสังหาริมทรัพย์อีก ทรัพย์สินของ วี ที พี เกือบ สามพัน รายการโดนอายัด โครงการใหญ่ๆ หยุดชะงักหมด แบงก์อื่นๆ ก็กลัวไม่กล้าปล่อยกู้ให้อสังหาง่ายๆ
กระทบภาพลักษณ์ประเทศด้วยสิครับ ที่เวียดนามพยายามสร้างตัวเองเป็น China Plus One เนี่ย
แน่นอนค่ะ กระทบเต็มๆ ทั้งความเชื่อมั่นจากนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศเลยค่ะ
อืม สรุปแล้วนี่คือมหากาพย์การโกงที่ซับซ้อน แล้วก็เอ่อเผยให้เห็นความโลภ ความกล้าแบบบ้าบิ่น แล้วก็ความล้มเหลวของระบบที่น่ากลัวมาก ๆ เลยนะครับ เป็นบทเรียนราคาแพงจริง
แพงมากค่ะ ตอนนี้เวียดนามก็พยายามออกกฎเกณฑ์ใหม่ๆ มาเยอะแยะเลยนะคะ หวังว่าจะอุดช่องโหว่ได้
ๆ ครับ ทั้งเรื่องการคุมสินเชื่อ การตรวจสอบบัญชี การเพิ่มบทลงโทษ
ใช่ค่ะ พยายามกันเต็มที่
ไหน แต่ถ้าคนที่จะบังคับใช้กฎหมายยังเอ่อมีช่องให้ถูกซื้อได้ หรือระบบตรวจสอบยังอ่อนแอ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าจะไม่มีเจืองหมีลานคนต่อไปโผล่ขึ้นมาอีก
นั่นเป็น
คำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ ครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้เรื่องราวสุดเข้มข้นของ วี ที พี และ เอส ซี บี ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบการเจาะลึกธุรกิจแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Meridian ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสำคัญสำคัญแบบนี้อีก วันนี้ผมกับผู้เชี่ยวชาญต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่องจริงของอำนาจเงินและระบบที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง กดติดตาม Meridian.